หมอเหมียวเด็กน้อยปล่อยออกมาแล้ววิ่งเล่นกันใหญ่เลย ปล่อยปุ๊บวิ่งเล่นปีนป่ายเลย วิ่งเล่นปีนป่ายดีใจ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 ได้ออกมาวิ่งเล่นกันแล้ว ได้ออกมาวิ่งเล่นกันแล้วอยู่ในนั้นตั้งสองสัปดาห์ เนาะเอออยู่ในนั้นสองสัปดาห์ตั้งแต่นู้น ตั้งแต่ปลายเดือนที่แล้ว มาทั้งกระทั่งถึง ต้นเดือนที่นี้ สองเดือนกว่าเอ้ยไม่ใช่สองสัปดาห์กว่าเนาะ ดีใจดีใจวิ่งเล่นกันใหญ่เออเอาเอา วิ่งเล่นใหญ่ปีนป่ายขึ้นไปบนนั้นเลย ปีนไปบนนั้นแล้วดีไปปีนป่ายขึ้นไปบนนั้นแล้วอ๋อ แข็งแรงแข็งแรงแข็งแรงดีปีนป่ายขึ้นไปสนุกสนานละ สนุกสนานเพลินใจและได้ออกมาเล่นแล้วดีใจใหญ่เลย ดีใจใหญ่เลย ดีใจใหญ่เลยดีใจใหญ่เลยเล่นด้วยกันเล่นด้วยกัน อยู่ในน้ำมาตั้งนานเนาะ ออกมาแล้วเลื่อนเริงบันเทิงใจแล้ว ปีนป่ายเล่นกันได้แล้ว พี่ก็นอนอยู่ตรงนี้ <laughs> พี่ส้มขาว ส้มขาวนอนอยู่ตรงนี้ <laughs> เล่นจินตนาการตามภาษาเหมียวน้อย ตามภาษาเหมียวน้อยได้เล่นด้วยกันแล้ว ส่วนพี่ <laughs> พี่สอง สองเหมียวอยู่นี่ครับสองเหมียว สองเหมียวใครเอ่ย น้องเล็ก เล็กสีสี หางยาว กับเล็กสีสีหางกวัก ขวานฟ้าหน้าดำ นอนรอตรงนี้ นอนรอตรงนี้เพื่อนไม่มาเล่นด้วยเลยเพื่อนปีนป่ายอยู่ข้างบนนู้น ส่วนอีกเหมียวหนึ่งเล่นตรงนี้เหมียววิ่งเล่นตรงนี้ <laughs> วิ่งเล่นตรงนี้ ได้ออกมาแล้วได้ออกมาสบายใจแล้ว แมวเมียก็ได้ออกมาเดินเล่น อย่างสบายใจแล้วเด็กๆว่าทั้งหลาย เดี๋ยวหลวงปู่จะมี จัดที่นอนให้ใหม่แล้วเนอะ จัดที่นอนให้ใหม่ให้น้องเหมียวได้อยู่ สบายสบายขึ้นกว่าเก่า อยู่ด้านนอกกันเนาะ ปีนไปไหนแล้วลูกฮะ <laughs> ออกมาปุ๊บปีนไปแล้วแข็งแรงดี น้องเหมียวสีสี แว่นดำ สีสีแว่นตาดำปีนไปไปไหนไม่รู้ แต่ถ้าจะอยู่ในนั้นนานโดนขังนาน แล้วออกออกมาแล้วอยากจะปีนไปดูโลกภายนอก อืมเอาไปไหนลูก มาเล่นกับเพื่อนๆ เล่นกับเพื่อนๆนี่มาเร็ว มาเลยมาเล่นกับเพื่อนตรงนี้ลูก เพื่อนอยู่นี่ไง เพื่อนอยู่ด้วยกันตรงนี้ เพื่อนอยู่ด้วยกันตรงนี้ เดี๋ยวปู่เอาที่นอนมาให้นอนข้างนอกนะลูกนะ หรือว่าจะเลือกนอนตรงไหนก็ได้เดี๋ยวจัดให้ใหม่เนาะ เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งเนาะเหมียวเนาะ ทีนี้ก็ขอถ่ายภาพน้องๆเหมียว ที่ ป่วยอยู่ในกรงในบ้านหลังน้อย ได้ออกมาข้างนอกแล้ว <laughs> ดีใจกันใหญ่ ดีใจกันใหญ่เล่นกันใหญ่แล้วแข็งแรงดีแล้วเนาะ แข็งแรงดีแล้วเล่นกันใหญ่เลย <laughs> วิ่ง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  วิ่งวิ่งวิ่งปีนไปสนุกสนานแล้วเนาะ เขาก็ขอนำภาพความสุขของน้องๆเหมียว ให้กับทุกคนทุกท่านได้ดูได้ชมกัน ก็เป็นความสุขเนาะที่น้องเหมียวได้หายป่วยหายเจ็บ ไม่ป่วยไม่ไข้แล้วมีพละกำลังแข็งแรงดีสุขภาพดี วิ่งเล่นไปมาได้ <laughs> วิ่งเล่นไปมาได้นะก็ขออนุโมทนากับทุกท่านนะที่มี ความรักความห่วงใยน้องๆเหมียว ได้ดูแลกันเป็นอย่างดี จนเขาได้มีสุขภาพร่างกายที่ดีขึ้นมาแล้วเนาะ ต่อไปก็ขอให้เขาเจริญเติบโตอยู่รอดปลอดภัยจากอันตรายทั้งหลายทั้งปวงแล้วก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านที่ได้ ร่วมด้วยช่วยกันดูแลน้องๆเหมียวจน มีสุขภาพที่ดีขึ้นนี้ขอบุญกุศลทั้งหลายเหล่านั้นจงเป็นพระปัจจัยหนุนนำความช่วยให้ทุกคนทุกท่านพบความสุขความเจริญมีความสุขกายสุขใจสมปรารถนา ทุกๆประการเทอญ ครับตอนนี้ได้ปล่อยออกมาให้เดินเล่นกันเนาะครั้งแรกว่าจะไม่ปล่อยแต่ว่าดูแล้วเขาก็วิ่งได้แข็งแรงดี ก็ลองปล่อยออกมาเนาะปล่อยมาก็ดูแล้วดี ดีสมกับที่คาดหมายไว้ เป็นอย่างที่คาดหมายไว้ว่าเขาต้องสนุกสนานแน่นอน แต่เขาได้ออกมาก็เป็นเช่นนั้นจริงๆก็ขออนุโมทนาสาธุขอนำภาพนี้ให้กับทุกคนทุกท่านได้ดูได้ชมกันเนาะ น้องเหมียวข้างล่างก็อยู่ตรงนี้ด้วยกันตรงนี้ครับ อยู่ตรงนี้ด้วยกันตรงนี้ <laughs> จะเว้นน้องส้มลิ้ม น้องส้มลิ้มอยู่ในบ้านติดบ้านแล้วไม่ออกมาแล้วก็เลยให้อาหารกินในบ้านนั้นนะ แต่ถ้า ในพื้นข้างนอกตรงนี้น้องเหมียวไม่อยู่หรือว่าน้องเหมียวไปเดินเล่นข้างนอก ไม่มีเศษอาหารข้างนอก วางเลอะเทอะ ก็จะปล่อยเขาออกมาเล่นเนาะปล่อยเขาออกมาเล่นเดี๋ยวปู่จะมีการจัดบ้านนะ ให้ดูดีขึ้นนิดนิดนึงนะพอดีได้ รับการถวายผ้าม่านมาก็จะเอาผ้าม่านมากั้นตรงโน้นเนาะให้เขาได้ กันลมกัน หนาวได้เนาะ เดี๋ยวเราจะทำตัวในในโอกาสต่อไปเนี้ยครับก็ขออนุโมทนาสาธุ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้เนาะพบกันใหม่คลิปต่อไปโชคดีมีสุขสาธุอายุวัณโณสุขังพลัง